รูปส่งหาน้องแอดมินค่ะ
เรามาขึ้นเลขห้าหางเลขสามตัวแล้วก็บอกธูปแท่งแรกกันดีกว่าอาจารย์มา
แล้วหนูขึ้นเลขให้จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะได้ได้ได้โอเค นะคะ แล้วก็สินค้าตัวไหนนะคะ หนูจะจัดสินค้าให้แทบไม่ซ้ำกันนะจ๊ะพี่จ๋าเพื่อว่าพี่ๆจะได้ไม่เสียดายบินที่เอฟไปนะคะนะ อย่างกาแฟหนูจัดไปแล้วหนูก็จะไม่ได้จัดวันนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะจะเว้นไปสองสามวันเลยจ้ะกว่าจะจัดครั้งหนึ่งนะคะพี่จ๋านะคะ นะคะขอบพระคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมหนูมากๆเลยนะคะเอาละ ด้วยความยินดีค่ะพี่พุทธจีบนะคะเอาละมา ขึ้นเลขกันก่อน ห้าหางเด่นก่อนเด่นคือสองและสามครั้งวันนี้นะคะห้าหางจะมี เจ็ดหนึ่งสองสาม เก้าหนึ่งระหว่างกระดกเป็นหกหนึ่งสี่หกระหว่างกระดกเป็นสี่เก้าค่ะเลขร้อยคือสามสี่นะที่รักเลขร้อยคือสามสี่เดินเร็วคือสองและสามค่ะนะคะหกหางอยู่ฝั่งทางนี้ สีน้ำเงินสามตัวท้ายลอตเตอรี่มีสิทธิ์นะคะเป็นสามตัว หลักหน่วยหลักสิบหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่มีสิทธิ์นะคะนะแล้วก็สามเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่นะสีเขียวเป็นสามตัวเด่นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่นะคะพี่ๆแคปได้เลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์เคขึ้นรูปไว้ให้ วันที่เราได้มีโอกาสกรีดกันหวานพี่ๆหน่อยนะจ๊ะ รูปที่แคปลงข้างล่างก็ได้จ้ะเพราะว่าบางคนเขาจะได้บอกว่า อะไรนะ หวยถูกแล้วเพิ่งให้แต่จริงๆให้แล้วนะคะ ได้ไหมคะ ได้เรียบร้อยนะคะ แคปรูปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตัดสามหางให้จ้ะ นะคะแต่หนูซื้อทั้งหมดหกหางเลยนะ หนูซื้อทั้งหมดทั้งหกทั้งหมดหกหกเลขเลยนะคะสามตัวนะคะ ขอคีนซิ่ง กับถั่วตัดได้สิจ๊ะเดี๋ยวหนูจัดให้จ้ะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะจ๊ะ นะคะอ่ะ ทันเนาะ ทันไหมทันไหมตัดให้แล้วเรียบร้อยค่ะ นะ นะตัดให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เลขธูปวันนี้ค่ะเดี๋ยวหนูขึ้นให้เลยนะจ๊ะที่รักจ๋ากราบขออภัยพี่ๆด้วยที่ล่าช้านะคะเพราะว่า ถ้าอยู่ในสตูทำงานกันสองคนสามีภรรยาค่ะลูกน้องอยู่ที่จังหวัดอุทัยหมดเลยค่ะพี่จ๋านะคะ นะอาจจะล่าช้านิดนึงนะคะขอเลขในฝันด้วยเลขฝากนะคะจะมีเก้าเก้าค่ะ แปดศูนย์ห้าสี่ เลขฝากใช่ไหมเหมือนเลขฝันนะนะคะ งวดนี้คือเก้าเก้าแปดศูนย์แล้วก็ห้าสี่ค่ะ ขนมตุ๊บตับมีไหมคะมีแต่ถั่วตัดจ้ะพี่จ๋าดันตุ๊บตับตุ๊บตับหนูเคยลองแล้วหนูกลัวว่ามันจะป่นไปนะจ๊ะขนส่งตุ๊บตับโดยส่วนตัวเขาก็อยากจะกรอบอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องได้กัดเลย <laughs> เอาละ นะ เก้าเก้าอาจารย์ชัดขึ้นให้หน่อยค่ะแปดศูนย์ห้าสี่ เก้าเก้าระวังกระดกเป็นหกหกหกเก้าให้เรียบร้อยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะกระดกให้เรียบร้อยนะ นะแปดศูนย์แล้วก็ห้าสี่จ้ะ
อะไรเลขอะไร
เป็นเลขฝากค่ะ เก้าเก้าแปดศูนย์ ห้าสี่เป็นเลขฝากจ้ะ
ก็ก็ ก็มาทำเลขธูป
อาจารย์ชัดทำเลขธูปให้แฟนเพจอยู่นะจ๊ะ ที่รักเอาเลขที่จุดที่หลวงปู่มหาศิลาไหมคะ ปีนี้เดือนนี้หนูทำบุญเยอะหน่อยนะคะไปหลายที่ทำพิธีหลายรอบนะคะ เลขที่จุดที่ทำพิธี เดี๋ยวต้องบอกงี้คะหลวงปู่มหาศิลาท่านไม่ได้ให้เลขนะแฟนเพจเลขนี้ทีมงานเป็นคนจุดตอนทำพิธี ที่หลวงที่ขอความเมตตาหลวงปู่มหามหาศิลาท่านทำพิธีอธิษฐานเดี่ยวปลุก อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้ นะจุดได้สองเก้าห้าค่ะ นะ
ธูปแท่งแรกนี่ครับขึ้นให้แล้วแดงๆข้างๆ
แดงๆข้างๆขึ้นให้แล้วเรียบร้อยค่ะ นะ อ่า แปดสามเจ็ด แปดสามเจ็ดค่ะ แปดสามเจ็ดค่ะนะฮะ แท่งแรกแท่งแรก ที่ที่ที่ไปทำพิธีที่ธรรมอุทยานมาเจ้าหน้าที่จุดได้สองเก้าห้าค่ะ สองเก้าห้าค่ะอาจารย์ เลขธูปอาจารย์ใกล้เคียงกับเลขเงินขวัญถุงหลวงปู่มหาศิลาเลย มหาศิลาของหนูคือ เก้าสามเจ็ด ห่างกันตัวเดียวจ้ะพี่จ๊ะ เลขเงินขวัญถุงที่หลวงปู่มหาศิลานะคะที่ธรรมอุทยานมอบให้อาจารย์เค
เอาเลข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 ฝาอาจารย์เลขอะไรนะ
เก้าเก้า แปดศูนย์ห้าสี่ เสียงท้ายจะเป็นเลขธูป ทีนี้เดินทางบ่อยจะพี่จ๋ากราบขออภัยด้วยนะคะ นะก็ ไปที่ไหนก็คนคอคนคอเลขก็อดไม่ได้ไงคะ นะไปกันก็ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เคแม่นกแม่ลุงโอ้คนคอเลขทั้งนั้นจุดกันค่ะแม่นกสปปลาวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยได้รับเงินขวัญถุงนะคะนะที่หลวงปู่มหาศิลาให้เจ้าหน้าที่มาแจกให้เนี่ยเขาเคยได้รับแล้วของเขาเนี่ยเข้าสามตัวแตกเลยอาจารย์เขาบอกอย่างนี้หนูก็เลยอุ้ยพับเพียบนั่งรอแบบพับเพียบเลยนะคะ ขอจักใบเธออยากได้เลขท้ายมาฝากแฟนเพจว่าสั่นนะคะ ก็เลยได้เก้าสามเจ็ดมา ใกล้เคียงเลขทูบเลยค่ะทูบก็แปดสามเจ็ดนะคะนะ อ่ะ อาจารย์ชัดแคปรูปหน่อยจ้ะ เสี่ยงทายนะคะ นะทั้งสูตรและเสี่ยงทายนะแฟนเพจนะคะ เอาละ เดี๋ยวหนูจะปล่อยเลขทูบก่อนแล้วรหัสอื่นที่พี่ๆจะขอกันหนูจะให้ราคาพิเศษรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูปล่อยเลขทูบก่อน
เอาไปเลยนะฮะ
จ้ะ อาจารย์เห็นข้างหน้าไหมคะข้างล่างไหม ทันไหมทันไหมทันไหมจ๊ะคนสวยคนหล่อทันไหมโอ้เลยจ้ะ
น่าจะอธิบายหน่อยเลขสอง
ตัวเลขนะคะแปดสามเจ็ดก็คือแท่งแรกค่ะ ศูนย์สองเจ็ดคือแท่งที่สองค่ะ และอาจารย์ชัดก็จับคู่ให้เรียบร้อยค่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
หนูพูดถูกใช่ไหมคะ
จะจับคู่จะได้ทั้งหมดเท่านี้ครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดเลข
จับคู่สองจะได้ทั้งหมดอย่างนี้นะคะแฟนเพจนะคะ นะพี่ๆแคปได้เลยนะคะ เป็นแท่งที่หนึ่งและแท่งที่สองนะคะ ขออนุญาตไม่ขึ้นเป็นรูปค่ะเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้ถูกปิดกั้นการมองเห็นค่ะขึ้นเป็นตัวเลขให้เลยค่ะไขว้ให้เรียบร้อยค่ะ นะคะ ทันไหมทันไหม